Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายตรงนี้นะคะกับ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะกับคุณหมอหนุ่ยด้วยนะคะคุณหมอบอกว่ามี
ค่ะ
คำถามใช่ไหมคะ
ที่ถามหมอหนุ่ยมาทาง Hotmail นะคะ
อืม
Hotmail ของหมอหนุ่ยก็คือหมอหนุ่ย at hotmail dot com นะคะหมอหนุ่ยสะกด M O H H Hospital เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ N U I
ค่ะ
หมอหนุ่ย at hotmail dot com เนี่ยเข้ามาทำคำถามหมอหนุ่ยได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าตอบได้เป็นการส่วนตัวก็จะตอบแต่ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับท่านท่านผู้ฟังก็อยากจะมาตอบทางรายการและขออนุญาตที่จะไม่บอกชื่อผู้ที่ถามคำถามมานะคะคือมีคุณแม่อยู่ท่านหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่บอกว่าอายุประมาณสี่สิบเอ็ดปี
ค่ะ
ลูกสาวก็ประมาณห้าขวบเศษนะคะกำลังเรียนอยู่คล้ายๆอยู่อนุบาลคงจะปีสุดท้ายแล้วมั้งนะคะห้าขวบเศษเนี่ย
อืมค่ะ
เขาบอกว่าลูกคนนี้เนี่ยเลี้ยงดูโดยคุณปู่คุณย่ามาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงอายุหนึ่งขวบก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าทำไมถึงให้คุณปู่คุณย่าเลี้ยงดูโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงดูเองก็ไม่ไม่ได้เขียนรายละเอียดมาให้ฟังนะคะว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ยังไงเลี้ยงดูโดยคุณปู่คุณย่ามาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงหนึ่งขวบพอหลังจากที่พ้นขวบหนึ่งไปแล้วก็ยังเอาลูกไปฝากไว้ที่สถานเลี้ยงเด็ก
อืม
สถานเลี้ยงเด็กอีกจนกระทั่งถึงวัยที่เขาจะต้องเรียนอนุบาลก็ก็เอาลูกมาเข้าโรงเรียนอนุบาล
ค่ะ
แล้วก็รู้ประวัติแค่นี้ก็ไม่ได้บอกอะไรมากไปกว่านี้นะคะแล้วก็หนักใจกับพฤติกรรมที่ว่ามีสามข้อพฤติกรรมของลูกข้อหนึ่งเขาบอกเมื่อทำผิดพ่อแม่ก็สอนอบรมสั่งสอนเขาเด็กก็จะไม่ยอมรับผิดไม่ยอมพูดขอโทษ
อืม
นิ่งเฉยจ้องหน้าแม่เลยแบบท้าทายแบบมองเหมือนเหมือนกับจ้องหน้าแม่ท้าทายแบบไม่ยอมรับผิดจะทำไมอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่คือข้อหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะค่อยมาเอาเอาแต่ละข้อกันดีกว่านะคะข้อหนึ่งเนี่ยเมื่อเด็กทำผิดคืออันนี้เนี่ยหมอว่าคุณแม่ท่านเนี่ยท่านพลาดมาตั้งแต่ต้นตอนที่เด็กเกิดออกมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะมีส่วนที่จะช่วยเลี้ยงดูลูก
อืม ค่ะ
คือถึงแม้ว่าจะมีคุณปู่คุณย่าช่วยเลี้ยงดูก็เถอะแต่ว่าไม่ควรจะแยกกันอยู่คือคุณพ่อคุณแม่นี่น่าจะอยู่บ้านเดียวกันหรืออะไรแล้วก็มีส่วนที่จะเออคล้ายๆลูกของเราเนี่ยเราควรจะเป็นคนที่เป็นคนเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนเพราะอย่าลืมว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเลี้ยงลูกอย่างตามใจ
อืม ค่ะ
ค่อนข้างจะตามใจสปอยอะไรทุกอย่างนะอันนี้ก็คือธรรมชาติของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในเมืองไทยนี่แหละนะคะทีนี้หมอก็ได้แต่คาดคิดว่าเด็กคนนี้น่าจะถูกเลี้ยงดูมาแบบตามใจตั้งแต่ช่วงขวบปีแรกละเมื่อถูกตามใจเขาก็จะไม่รู้จักความยับยั้งชั่งใจแล้วก็ไม่รู้จักว่าอะไรผิดอะไรถูกทุกสิ่งเขาทำคือถูกหมด
อืม
ใช่ไหมเพราะทำเพราะตั้งแต่เด็กเล็กมาเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อทำผิดก็ต้องลงโทษตั้งแต่เด็กๆลงโทษนี่ไม่ได้แปลว่าตีนะแต่หมายถึงลงโทษด้วยวิธีการหลายๆหลายๆอย่างที่หมอหนุ่ยเคยพูดไปแล้วเนี่ยแต่คิดว่าเด็กคนนี้อาจจะได้รับการเลี้ยงดูมาจากคุณปู่คุณย่าและโดยเฉพาะหลังจากคุณปู่คุณย่าพ้นขวบหนึ่งแล้วยังไปฝากไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กอีก
ค่ะ
ที่สถานเลี้ยงเด็กก็รู้อยู่แล้วนะคะก็อาจจะไม่มีการลงโทษเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเด็กจะทำอะไรก็ตามใจหรือได้เงินจากพ่อแม่มาเลี้ยงดูก็ ก็ให้กินสามมื้อเท่านั้นก็คงจะพออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็คงเด็กก็คงจะหนึ่งขาดความรัก ที่ที่แท้จริง นะคะขาดความรักความอบอุ่นแล้วก็เมื่อขาดความรักความอบอุ่นเด็กก็เหมือนกับภาษาอังกฤษก็เรียก growing wild หมายถึงว่าค่อนข้างจะ เอ่อ ขาดการขาดการกล่อมเกลานิสัยมาตั้งแต่แรกเกิดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จึงสำคัญเพราะฉะนั้นพอพอมันพลาดมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมามาถึงอนุบาลเนี่ย ตอนนี้เด็กก็ อาจตอนนี้ก็ลืมลืมลืมไปว่าตอนนี้เนี่ยเข้าเตรียมอนุบาลแล้วมายังได้มาอยู่กับพ่อแม่ก็คงจะอยู่กับพ่อแม่นะเพราะพ่อแม่บอกว่าเมื่อทำผิดก็จะอบรมสั่งสอนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเด็กมันไม่ trust เราไง เด็กมันไม่นับถือเราไง
อืม
เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เล็กอ่ะ เข้าใจไหมคะเพราะว่าเขาขาดคือเขาไม่มีสายสัมพันธ์ต้องบอกว่าความผูกพันสายสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อแม่คือเด็กเนี่ยถ้าจะเชื่อฟังของพ่อแม่เนี่ยเด็กก็จะต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ก่อน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยวิธีที่จะแก้ไขตอนนี้มันก็ยังไม่สายเกินไปนะคะแม้ว่าจะพลาดมาตั้งแต่ตอนแรกเกิดก็คือตอนนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ให้ความรักเขามากๆแต่ต้องเป็นความรักที่ถูกทาง เป็นความรักที่ว่าถ้าทำผิดก็ต้องมีการลงโทษแค่อบรมอย่างเดียวบางทีอาจจะไม่พอ นะคะอย่างเช่นว่าถ้าทำผิดไม่ยอมพูดขอโทษ นั่งจ้องหน้าพ่อแม่อย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกับท้าทายว่าเขาไม่ขอโทษใครจะทำไมในเมื่อเขาก็ไม่เห็นเคยถูกลงโทษมาก่อนเลยพ่อแม่ก็ควรจะต้องลงโทษอย่างเป็น กิจลักษณะสักทีหนึ่ง นะคะอย่างเป็น รูปธรรมคือเป็นการลงโทษแบบเป็นรูปธรรมนิดนึงไม่ใช่ว่าแค่พูด แค่ดุแค่ว่าอะไรอย่างนี้ธรรมดาอาจจะต้องลงโทษแบบเป็นรูปธรรมอย่างเช่นถ้าเด็กเล็กๆขนาดนี้เราอาจจะทำ เอ่อทำเอาได้ที่หมอเคยบอกอาจจะบอกว่าเด็กบอกถ้าทำผิดแล้วดีแล้วเอาเก้าอี้เข้ามุมเข้ามุมห้องแล้วก็ให้เด็กนั่งอยู่อย่างนั้นบอกนั่งอยู่อย่างนี้นะไม่ต้องทำอะไรหันหน้าเข้าเข้าฝา
อืม ค่ะ
อะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่เราไม่พอใจที่เขาทำแบบนี้ อาจจะไม่ต้องไปบังคับให้เขาขอโทษหรอกเพราะเด็กเนี่ยมันไปบังคับเขาว่าพูดขอโทษซิพูดขอโทษซิ
อืม
พูดออกมาแล้วมีประโยชน์อะไรล่ะคุณเล็ก พูดออกมาแต่ใจเขาจริงๆเขาไม่ได้สำนึกอ่ะ
อืม อืม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องคำขอโทษนี่บางทีคือไอ้นี่มันต้องสอนมันแต่เด็กๆนะไปขอโทษค่ะขอโทษค่ะอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะพูดติดคือคำขอโทษมันเป็นคำติดปาก
ค่ะ
แต่สิ่งที่อยู่ในใจเขาต่างหากล่ะคือสิ่งที่เราจะต้องสอน เข้าใจไหมคะคือพูดขอโทษก็ไม่ได้แปลว่าเขาสำนึก นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเน้นหนักเรื่องคำพูดขอโทษของเขาสักเท่าไหร่แต่ว่าเราควรจะต้องสำนึกเออเลยเราควรจะต้องเน้นหนักทางด้านการลงโทษให้เป็นรูปธรรมให้ทำผิดอะไรก็ต้องแต่ไม่ใช่ใช้วิธีการตีเพราะเด็กเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเขาเลยทอดทิ้งเขามาตั้งแต่เด็กเล็กแล้วมาตีเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะเหมือนกับขาดความรักอีกก็ปฏิสัมพันธ์ของพ่อแม่ก็จะยิ่งแย่ลง นะคะวิธีลงโทษก็มีง่ายๆค่ะอย่างเช่นทำทำเอาอย่างที่บอกให้นั่งเข้าฝาชนฝาไปเลยนะคะให้นั่งเก้าอี้นั่งเฉยๆนะอะไรแบบนี้อะไร หรือไม่ก็เอ่อทำเป็นไม่สนอกสนใจเขา นะคะแต่คือเราดูอยู่ห่างๆนะไม่ใช่ไม่สนใจเลยดูอยู่ห่างๆทำไมไม่สนอกสนใจเลยเขา นะคะหรือจะตีบ้างก็ได้คุณเล็กตีบ้างก็ได้แต่ว่าใช้เป็นวิธีสุดท้ายตีเขาก็ได้ถ้าหากทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเขาก็ยังไม่ฟังเราคือพ่อแม่ก็ต้องเด็ดขาดพอสมควร คุณเล็กต้องเด็ดขาดแต่ตีนี่ไม่ใช่ตีแบบไม่ใช้อารมณ์นะคะ
อืม
ตีแล้วต้องสอนเขาด้วยตีแล้วต้องบอกเขาบอกที่ตีเพราะรักเขา นะคะไม่ใช่ตีเพราะว่าอารมณ์แต่ว่าขอให้เป็นวิธีการสุดท้ายเถอะแต่หมายถึงว่าเมื่อเราทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเด็กก็ไม่ยอมไม่ยอมท่าเดียว
เด็กจะไม่คิดเหรอคะว่าหืมไม่
คือทำเอาเนี่ยเท่าที่หมอดูเนี่ยประมาณ สองสาม ขวบนะทำได้แต่ประมาณ ห้าหก ขวบเนี่ยหมอว่าบางทีมันโตเกินไปหรือเปล่าเด็กอาจจะไม่ยอม
อืม
ให้ทำ time out เด็กก็อาจจะวิ่งหนีไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้คือโตเกินละที่เราจะลงโทษแล้วก็ต้องมีการลงโทษวิธีอื่นอย่างเช่นหักค่าขนมบ้างไม่ให้ค่าขนมบ้างอะไรประมาณอย่างนี้
อืม
นะคะไม่พาออกไปศูนย์การค้าก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านนี้ท่านตามใจลูกเหมือนกับปู่ย่าตายายหรือเปล่าหมายถึงว่าถึงเวลาก็จะพาไปศูนย์การค้าซื้อนู่นซื้อนี่อยากได้อะไรก็อยากได้อะไรซึ่งเรามาดูข้อสองกันต่อไป เดี๋ยวเอาข้อสองเอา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 ไว้ที่หลัง เอาข้อสามก่อนข้อสามเขาบอกว่าเด็กไม่รู้จักรอคอยต้องการสิ่งใดก็คว้าสิ่งนั้นจากมือผู้นั้นทันทีบอกให้รอก็ไม่ยอมรออันนี้ก็ ทำให้เราเห็นเห็นภาพละ ว่าการที่เด็กเป็นเด็กที่ไม่ยอมรอคอยก็คือเด็กที่ถูกตามใจจนเคยตัว อยากได้อะไรต้องได้ดังใจทุกอย่าง เพราะนั้นเมื่อรู้ว่าลูกนี่ถูกตามใจมาอย่างไม่เคยตัวอาจจะถูกตามใจจากปู่ย่าหรือใครก็แล้วแต่ต่อไปนี้เมื่อเราเป็นพ่อแม่เราก็คงจะไม่ ให้ตาก็คงจะไม่ตามใจลูกอีกต่อไปแล้วใช่ไหมเพราะถ้าตามใจเด็กคนนี้ก็จะมีพฤติกรรมซึ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเราจะเอาเขาไม่อยู่เพราะอย่างที่บอกว่าขนาดนี้เราจะทำ time out ก็คงทำไม่ได้แล้วด้วยเอาเด็กเข้าข้างฝาหกขวบนี่บางทีมันก็ แก่เกินไปละใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องหาวิธีลงโทษอื่นๆเช่นถ้าเขาไม่รู้จักรอคอยถ้าเขาหยิบคว้าของจากผู้อื่นทันทีถ้าคุณเล็กเห็นลูกของตัวเองไปหยิบคว้าของที่ตัวเองอยากได้โดยที่พ่อแม่บอกให้รอเนี่ยคุณเล็กจะทำยังไง
ก็ต้องลงโทษ
ลงโทษยังไง
ก็ต้องสอนก็อย่างที่คุณหมอแนะนำเลย
ค่ะ
อืม
คือถ้าเป็นหมอเนี่ยถ้าลูกคว้าของมาเราก็คว้าของคืนค่ะ
อืม
นะคะไม่ได้ แล้วไม่ให้เลย
อืม
คือจากจากที่บอกถ้าลูกรอลูกจะได้แต่ถ้าลูกไม่รอลูกก็ไม่ได้เลย
อืมฮึ
นี่คือการลงโทษไหมคะ
ถูก
ใช่ไหมคะหมายถึงว่า แม่บอกให้รอใช่ไหมคือคือคือที่สำคัญคือตัวพ่อแม่เองต้องเด็ดขาดกับลูกอะ่ะคือถ้าเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยนะปล่อยให้ลูกเป็นเอ่อวันหลังเราจะต้องคุยกันเรื่องนี้อีกทีแล้วมั้งเราไม่ได้คุยกันนานแล้วนะคุณเล็กเรื่องเอ่อลูกบังเกิดเกล้าอ่ะ
อืม
นะคือเราเลี้ยงลูกให้เป็นลูกบังเกิดเกล้าอ่ะคือคือลูกว่าอะไรพ่อแม่กลัวกลัวกลัวลูกลานเลยอ่ะลูกอยากได้อะไรรีบยื่นให้เลยเพราะกลัวลูกเดี๋ยวก็ลูกก็ร้องไห้เดี๋ยวลูกก็เอาหัวโขกพื้นเดี๋ยวลูกก็อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นฉันพ่อแม่ทนไม่ได้รักลูกมากก็เลยกลายเป็นสอนให้ลูกให้มีพฤติกรรมเป็นเด็กลูกบังเกิดเกล้าเอาไว้คราวหน้าเรามาคุยกันดีกว่าเรื่องลูกบังเกิดเกล้า
อืม เป็นเพราะว่าพ่อแม่กลัวลูกเสียใจ
ค่ะกลัวลูกเสียใจกลัวลูกไม่รัก
อืม อืม
กลัวลูกกลัวลูกกลัวลูกเจ็บกลัวลูกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะพ่อแม่ก็ไม่เด็ดขาดเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ที่พ่อแม่บอกลูกไม่รู้จักรอคอยคุณก็ต้องสอนให้เขารู้จักรอคอย
อืม
นะคะมีอะไรก็บอกว่าไม่ได้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอาเลย
อืม
แต่ว่าลูกบอกว่าอยากได้ของเล่นอันชิ้นนี้ชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราบอกว่ารอก่อน
อืม
นะคะแบบว่าพ่อยังไม่ว่างที่จะไปดูให้อะไรต่อมีอะไรถ้าเด็กร้องไห้จะไปแย่งของเพื่อนหรือแย่งของอะไรมาให้เล่นก็บอกว่างั้นพ่อจะไม่ซื้อให้เลย เราต้องเด็ดขาดแบบนี้ค่ะเลี้ยงลูกนะคะ
อืม
อ่ะทีนี้มาถึงข้อที่สองที่เมื่อกี้ที่เราข้ามมาเขาบอกว่า เบื่อหน่ายกับพฤติกรรมที่ลูกเนี่ยเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีสมาธิ
อืม
คือทำอะไรบางชอบเหม่อลอยไอ้ไอ้ชอบเหม่อลอยนี่มันไม่ใช่อาการของคนที่ไม่มีสมาธินะคะ คือชอบเหม่อลอยแล้วก็ต้องเรียกหลายๆครั้ง นะคะทำการบ้านก็ทำไปหยุดไปนะคะเวลาผู้ใหญ่ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบนะคะเหมือนกับไม่ได้ยินคำถามนั้นอันนี้ก็ต้องถามบอกว่าหนึ่งเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเพราะปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกกับพ่อแม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยใกล้ชิดกันทำให้ลูกเขาไม่ค่อยใส่ใจ
อืม
ที่จะเอ่อวุ่นวายกับพ่อแม่เท่าไหร่หมายถึงว่าเขาไม่สนิทกับพ่อแม่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพ่อแม่ไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับเขา ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผู้ใหญ่ถามอะไรเขาต้องดูอีกอย่างหนึ่งนะเวลาถามอะไรเขาเนี่ยเขากำลังทำอะไรที่เขาสนใจอยู่หรือเปล่าคือเด็กบางคนเขากำลังเล่นสนุกอะไรของเขาอยู่เราไปถามอะไรเขาบางทีเขาก็ไม่ตอบอะค่ะเด็กวัยเนี้ย
อืม
เพราะว่าเขากำลังสนใจกำลัง concentrate อะไรกับสิ่งบางอย่างอยู่ อันนี้ไม่ใช่เด็กไม่มีสมาธิเด็กไม่มีสมาธิเนี่ยพ่อแม่ถามอะไรเขาต้องรีบกลับหันมาเลยเพราะว่าเหมือนกับการที่พ่อแม่คุยกับเขาหรือมีอะไรมันเหมือนกระตุ้นให้เขาเปลี่ยนจากสมาธิเดิมที่เขามีอยู่แต่นี่แสดงว่าเขามีสมาธิกับอะไรอะไรอย่างอื่นแล้วก็พ่อแม่ไป ถามเขาเขาเลยไม่สนใจ
อืม
นะคะเขาไม่สนใจ
ค่ะ
แล้วก็ ทำการบ้านไปหยุดไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะ มีอะไรอยู่ในใจเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเด็กที่ถูกเหมือนกับถูกทอดทิ้งมาตั้งแต่เด็กๆจากพ่อแม่ทอดทิ้งแล้วเขาตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่กับปู่ย่าไม่รู้ว่าได้ได้อยู่กับปู่ย่าหรือเปล่าเพราะไม่ได้บอกมาเนี่ยนะคะ เออเขาอาจจะแบบคิดถึงเพราะเด็กเนี่ยอย่าลืมว่าเขาเติบโตมาปีแรกเนี่ยกับคุณปู่คุณย่าเขาอาจจะผูกพัน ใช่ไหมฮะแล้วพอตอนหลังก็ไปสถานเลี้ยงเด็กก็เลยกลายเป็นเขาไม่ผูกพันกับใครเลย
ค่ะ อืม
เพราะนั้นเด็กคนนี้ก็ถูกหล่อหลอมมาให้เป็นคนที่ไม่รู้จักผูกพันกับใครเลย
ค่ะ
เพราะนั้นต่อไปนี้คุณแม่ก็ต้องพยายามทุกวิธีทางอะฮะที่จะมีให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นคือให้เวลาเขามากขึ้น
อืม
ให้เวลามากขึ้น ใช้ภาษากายมากๆกอดเขานะคะเมื่อเขาทำดีชมเชยและที่สำคัญคือต้องชมเชยเขาเด็กวัยนี้เนี่ยเขาต้องการการชมเชยต้องการ self-esteem สูงมากหลังจากที่เขาขาดไป
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเหมือนกับพ่อแม่ทอดทิ้งเขาไปเขาทำอะไรดีเพียงนิดหน่อยก็ให้ชมเขามากๆกอดเขาใช้ภาษาให้เขาแล้วก็เมื่อทำผิดต้องลงโทษอย่างเป็นรูปธรรมและต้องเด็ดขาด อันนี้คือวิธีแก้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ จบพอดีค่ะ เวลาหมดนะคะ คุณหมอค่ะ สัปดาห์หน้ากลับมาใหม่ค่ะ วันพุธนะคะ ช่วงเวลาของ Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ติดต่อคุณหมอได้ที่ หมายเลข
ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ อันนี้เป็นฮอตไลน์ของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีมีปัญหาอะไรก็เข้าไป ถามได้เลย แล้วก็หรือว่าจะนัด ลูกมาพบกับคุณหมอได้ทางเบอร์นี้ด้วยเหมือนกัน นัดเจอกัน
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอกันที่นี่ก็เวลานี้เลยนะคะ
นะคะ
บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นค่ะ
ค่ะ
ที่ แปดสิบเก้าจุดห้า Sweet เอฟ เอ็ม ทุกวันพุธกลางสัปดาห์นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอหนุ่ยและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข